วันนี้มีลูกค้าส่งแผงวงจรมาให้ ตรวจเช็คเรียบร้อย เบื้องต้นไอเนี้ยไม่ต้องส่องก็เห็นตัวเนี้ยไหม้ละลาย น่าจะเกิดจากการน้ำเข้าแล้วมันก็ช็อตคราวนี้ก็จะมาต้องมาลุ้นตัวนี้ ว่าภาวนาอย่าให้ตัวนี้มันเป็นอะไรเด็ดขาดเพราะถ้าตัวนี้เป็นมาช็อตในตัวเนี้ยเวลามันช็อตอ่ะมันจะมองไม่เห็นหรอกเพราะมันจะช็อตอยู่ข้างใน เพราะถ้าตัวนี้ไปเรียบร้อยไอตัวนี้เปลี่ยนไป10ตัวก็ไม่มีประโยชน์เพราะตัวนี้คือชิปหลักควบคุม เพราะตัวอื่นๆ ที่ส่องเบื้องต้นยังไม่เห็นอะไรแต่คราวนี้เราต้องมาเปลี่ยนตัวที่มันไอ้นี่ก่อนแล้วเราก็ต้องมาไล่เช็คกันอีกทีเปลี่ยนเพื่อให้มันครบวงจรให้วงจรมันครบปกติก่อนแล้วก็ต้องมาไล่เช็คกันอีกหนึ่งทีว่า พอทุกอย่างครบวงจรปกติแล้วตัวอื่นระบบมันเป็นยังไงแล้วก็ถึงจะทำการเอามา test ลอง ว่าเสียบกลับเข้าไปแล้วจะใช้งานได้เหมือนเดิมไหมก็มาลุ้นกันนะครับไปลุ้น หลังจากเรา ทำการซ่อม เช็คซ่อมเปลี่ยนเช็คเรียบร้อยเบื้องต้น ไม่มีอะไรลัดวงจรแล้วคราวนี้ก็จะเหลือแค่ เอาไปลองกับรถจริง ว่ามันจะติดไหมมันจะกลับมาใช้งานได้เหมือนปกติไหม เปลี่ยนให้เรียบร้อย ซึ่งแม่งไม่เหมือน ชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยอะไรพวกนี้ โอเคเดี๋ยวเราไป ลองเทสกัน ก่อนที่เราจะทำการเอาไปใส่เพื่อลองเทสก่อนส่งคืนเจ้าของเราก็จะมาทำการล้าง กล่องนี้เจ้าของเขาแพ็คไอ้นี่มาแล้วก็ใส่ในกล่องนี้แล้วก็ส่งพัสดุมาเราก็เลยเราไม่มี กล่องสะอาดล้างเราก็เลยใช้ของเขานี่แหละ
เอากระดาษทิชชู่มาลอง
แช่ไว้ เราก็จะทำการแช่น้ำยาไว้ แช่น้ำยา electronic contact cleaner จากที่เราทำการซ่อมแซมไปแล้ว มา ตรงนี้ดิ พอเราแช่น้ำยาแล้วปุ๊บเราก็จะทำความสะอาด ใช่ อันนี้คือของคันนี้ปกติของรถปกติอันนี้คนละอันกันนะ อันนี้คืออันที่เขาส่งมาซ่อม ลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้ยคันนี้มัน จะแตกป่าวะ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวฟิว เฮ้ยติดเฮ้ยติดติดติดหายร้อนกลับก่อนแน่ ออน ปั๊บพามา ไฟติด เดี๋ยว กด เลี้ยวขวา ไฟติดปิดเลี้ยวขวา สตาร์ท ปิด off โอเคแผงนี้ ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใช้งานได้ปกตินะครับวัยรุ่น เดี๋ยวเราแกะ คืนของเดิมก่อน
ไปต่อไปนะ
ยัง นี่คืออันที่เขาเอามาซ่อม ของเดิมคืน ของเดิมคืนประกอบกับเปิดออน โอเคของเดิมกับเดิมปกติสรุป อันนี้ที่ส่งมาซ่อมซ่อมให้ได้นะครับซ่อมแล้วใช้งานได้ test ให้แล้วโอเคนะครับวัยรุ่น